มดตัวเล็กเดียวแต่ว่ายกยุงได้คือสัตว์สิ่งถูกสร้างทั้งหลายถ้าหากว่าตายนี่น้ำหนักมันจะเยอะ แต่ว่าเวลาแกมาเตีย เหมือนเราน้ำหนัก50เลยนี่ หรือว่า60แต่พอตายปั๊บนี่ ตั้งกี่คนมายกหนัก แล้วก็ อยากจะบอกว่ามนุษย์นี่ ถ้าไปดูพิกัดของทางวิชาการนะ ถ้าหากว่ามนุษย์น้ำหนัก100 กิโลนี่น้ำหนักที่เขาจะยกได้ก็คือ100 กิโล ถ้าเกินจากนั้นยกไม่ได้ ถ้าน้ำหนักของเรานี่50 กิโล แบกได้แค่50 กิโลถ้าเกิน60นี่ต้องขอช่วยคนอื่นแล้ว นั่นคือแรงของมนุษย์ แรงของมนุษย์นี่จำกัด แต่ว่ามดนั้นมดตัวเดียวถ้าไป บางทีไม่ใช่ยุงนะคือบางทีแมลงตัวใหญ่ๆมดแค่กี่ตัวเอง 2-3 ตัวถ้าไปคูณกับน้ำหนักโยแล้วนี่หนักกว่าหลายเท่าแต่ว่ายกได้ ตัวกัวแต่ของมักโลกนี่ เราแต่ละให้ เยอะกว่ามนุษย์อีก ความอ่อนแอของมนุษย์นะเวลาวานเวลาจะคลอดวานเนาะต้องไปโรงพยาบาล เรานี่ก็ต้องlepasถ้าไม่ไปโรงพยาบาล เหมือนสมัยก่อนนี่หมอตำแย่แล้วก็นวานเนาะแต่พี่ พวกสัตว์ต่างๆพวก lembu kambing โยวานเนาะดีๆ kucing แมว แล้วก็ไม่ใช่ตัวเดียวหรอก2 3 4 5 ตัวออกมา ไม่ต้องเราแต่ละวีกัวแต่วีความแข็งแรงกับบินาเตนี่ยิ่งกว่ามนุษย์อีก ตัวมนุษย์นี่lemah อ่อนแอเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ งัวพอคลอดปั๊บนี่ไม่ต้องไปหาห้องอะไรให้แล้วโยตรงนั้นเลยก็กินนมกับแม่โยเลยนอนตากฝนได้พอไม่ต้องนอนปลาไกลลิมไม่ต้องไปห่มผ้าอะไรเลย แต่มนุษย์ถ้าคลอดปั๊บนี่ถ้าปล่อยแบบนั้นนี่ ไม่รอด ต้องพาไปห้องอบต้องปาก็พอป้าอ้อมก็พอต้อง กันชาก็นะตัวความอ่อนแอของมนุษย์
Allah.
เดี๋ยวนี้มนุษย์นี่เป็นมักลุกที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้สร้างมาเป็นมักลุกที่อ่อนแอที่สุดแต่ว่าที่พิเศษกับมนุษย์ก็คือ นี่ สมอง สัตว์งัวนี่มันกินหญ้าจนกระทั่งตายมันไม่กินอย่างอื่นแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาให้โยมาแก่ในโยนี่หญ้า แต่มนุษย์นี่ด้วยกับความคิด ยิ่งได้ประเทศไทย ต้มยำ ซุปแกงส้ม อดอลากอ tu mana พิเศษmana ni dalam otak ความพิเศษของมนุษย์นี่โยแม้กระทั่งว่าเหล็กที่ว่าหนักนี่ ปาไปบินบนฟ้าเฉยเลยกับปาตูเบ บินเฉยเลยเหล็ก Besi ni berat Lepas tu ไปลอยน้ำได้ถ้าเราเอา besi ไปตั้งเฉยๆในน้ำนี่จม ถ้าเกวียงขึ้นกันบนนี้ ต้องตก แต่พี่ไปสร้างเครื่องบินบินระหว่างไทยไปมาเก๊าไปอเมริกาไปได้ทั่วโลก Besi ของที่ว่าหนักๆนี่อัลเลาะห์ตะอาลาให้นี่ bijak ไป bijak นี่ก็เรียกมันสมองของมนุษย์นี่สามารถที่จะ สร้าง สิ่งที่ว่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่เป็นไปได้ พิเศษของมนุษย์ แต่ว่าสภาพของมนุษย์จริงๆแล้วนี่คือ อ่อนแอ อ่อนแอ ถ้า เกิดพลาดยกของอะไรสักอย่างนี่บางทีอัลเลาะห์ตะอาลาให้เส้นพลาดนิดเดียวนี่ยาดี เดินไม่ได้ก็มี ดูความอ่อนแอของมนุษย์ ม้าวิ่งวิ่งวิ่งความเร็วของม้าความเร็วของม้า วิ่งยังไง แข็งแรงความเร็วของม้า วิ่งยังไงก็ไม่เหนื่อย ก็แข่งมาไม่รู้ตั้งกี่รอบแต่มนุษย์นี่100 เมตร200 เมตร habis แรง คือมนุษย์นี่เป็นมักโลกที่อ่อนแอที่สุดด้วยเนี่ยเราทำอย่างไรว่าอัลเลาะห์ตะอาลาสร้างเรามานี่ เป็นระยะเวลาที่สั้นเรามีวันเริ่มแต่ว่าไม่มีวันจบ เรามีวันเริ่มแต่ไม่มีวันจบ บินาเตนุมีวันเริ่ม แล้วก็มีวันจบยอจบแค่พอมาตีปั๊บjadi tanah lalu จบแต่ดอกก็แต่ดอกซออาไม่มีการสอบสวนในวันอาคิเราะห์แต่เรานี่ ตายเมื่อไหร่นั่นเลย บารูฮิโด เพิ่งเริ่ม มุลลาบารูฮิโดกิตอนนี้เพิ่งเริ่มชีวิต ที่แท้จริงก็คือหลังจากที่เราตายไปแล้ว Tempat sini tempat ujian เมืองแห่งการ ทดสอบ การทดสอบแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกันแตกต่างกันแต่ว่าทุกๆคนนี้ ไม่มีใครสักคนที่อยู่บนโลกนี้มีแต่ความสุขตลอดมีแต่ความดุสเนโซโมตาดอก มีแต่ความสุขตลอดไม่มี แล้วก็ในคนคนหนึ่งนี้มีแต่ความทุกข์ตลอดก็ไม่มีแต่ละคนนี้ทุกข์แล้วก็สุขสุขแล้วก็ทุกข์ sene susah susah sene sakit sia Jadi แบบtu คือมนุษย์duk keadaan itu เพราะว่ามันเป็นเมืองแห่งการทดสอบ การทดสอบตรงนี้คนอีมานเนี่ยทำยังไงว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้ความดีในเรื่องของคนอีมาน คนอีมานด้วยเนี่ยที่เรามามุซากรอนี่ต้องการที่จะ ingat ให้เรานึกถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่สร้าง อัลเลาะห์สร้าง มักลุกทั้งหลายมาด้วยกับกุดเราะตุลลอฮ์กุวาซออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลเลาะห์สร้างด้วยกับความสามารถของอัลเลาะห์โดยที่ว่าไม่ต้องพึ่งใคร อัลลอฮุซอมัด มักลุกทั้งหมดนั้นจะต้องพึ่งอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์อะฮัดอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นหนึ่งเดียว เป็นผู้ที่สร้างเจ็ดชั้นฟ้าเจ็ดชั้นแผ่นดิน สร้างทั้งหมดภายใน6วันแล้วก็วันที่7ก็คือสร้างมนุษย์สร้างนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ทุกอย่างที่เราสร้างมานี่เจเดสร้างให้กับมนุษย์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าแผ่นดินต้นไม้สายน้ำทั้งหมดที่เราเห็นด้วยสายตาและสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยสายตา แต่อย่างไรว่าให้เราได้คิดไปถึงผู้ที่สร้าง ว่าผู้ที่สร้างที่แท้จริงผู้ที่ให้ริสกีกับเราผู้ที่ให้เป็นผู้ที่ให้ตายคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความเป็นความตายนั้นมาจากอัลลอฮ์ นะ บางคนอัลลอฮฺตะอาลาให้ใส่น้ำได้ตายแต่ว่าการตายนั้นเมื่อถึงอาญันอยู่คนคนหนึ่งจะไม่ตายแต่หากว่าไม่ถึงอาญัน คนอยู่ในสภาพที่น้ำท่วมแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาคนที่ถึงอาญันอยู่ก็นมาตีแต่ว่าคนที่จมในน้ำอัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้ตายก็ไม่ตายเหมือนกัน ต้องสัมผัสอาญันอยู่ ด้วยเนี่ยความเป็นความตายนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดุนยานี้เปรียบเสมือน ภาชนะหนึ่งภาชนะ sebagai apa bangkok kayak pinggir ภาชนะนะ ถ้าเราเป็นเจ้าของถ้วยสักถ้วย ข้านอกกี่ตัวนอกกับในถ้วย ต้องการให้มันมีรสชาติหวานเราก็ใส่ของหวานไป ต้องการให้มีรสชาติเค็มเราก็ใส่ของเค็มไปต้องการให้มันเปรี้ยวมาเซkita <coughs>ดูดีข้านอกkita jadi tuwe yo โลกทั้งโลกที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ต่างๆทั้งหมดนั้น ดูดีคานอัลลอฮ์ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น makhluk tak ada kuasa Bangkok ถ้วยใบหนึ่งนี่มันไม่มีความสามารถอะไรมันอยู่ที่เจ้าของของมันจะใส่อะไรไป เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกดุนยานี้ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ร้ายเหตุการณ์ดีทั้งหมดนั้น อยู่ที่เจ้าของไกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุรับ อยู่ที่ความต้องการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เดี๋ยวนี้การที่ว่า ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราเห็นนี่ก็เรียก อัสบับเห็นด้วยสายตาอัสบับ ซอฮิดเห็นด้วยสายตาแต่ว่าฮะกีกัตเบื้องหลังคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันมีคนคนหนึ่งอ่ะอันนี้เป็นข้อคิดนะ โยเป็นคนที่อยู่ในเขาอยู่ในป่าในเขา เป็นเผ่าอยู่ในเขาอยู่ด้วยอะไรบุเกะ ตัวแบบพอตุเบกะดาโยมาเห็นที่ตลาดนี่ โยที่อยู่ที่หมู่บ้านโยใช้น้ำแบบน้ำตกน้ำแบบธรรมชาตินะ พอโยมาเห็นที่เข้ามาในตลาดพอเห็นก๊อกปั๊บเห็นน้ำออก เปิดปั๊บเห็นน้ำออก โอ้ถ้ามีที่บ้านนี้ หมดแล้วถ้าไปใช้ที่บ้านนะ ถ้าใช้ที่บ้านหมดแล้ว โยก็ซื้อก๊อกซื้อแป๊บซื้อไปแล้วก็ไปที่บ้านแล้วก็ไปติดฝาผนัง เปิดน้ำน้ำไม่ออก บุกไอ้ตัวตุเบะ ติดฝาผนังนะ โยบวสูปอเขากระดาษเหรอ ประตูโยกลับไปที่เจ้าของร้านว่านี่ไอ้ของใช้ไม่ได้นี่ ประตูตัวกระดาษก็ตันโยไปติดตั้งแบบไหนโยก็บอกเอาไปติดฝาผนังเหมือนที่ท่านติดอะไรปุ๊บเห็นนะเปิดแล้วก็เปิดน้ำเลย ตัวกระดาษเขาอะ แบบตู้นั้นบุเล่แต่พี่ลาแกโยข้างหลังโยมีแท่งน้ำอยู่ ตัวน้ำเปาะนู่ มีแท่งอยู่ข้างหลังตัวน้ำเปาะบุเล่บุกอเตงไอ้แต่พี่เดโมไปติดที่บ้านนู้ ไปติดปั๊บแล้วก็เปิดน้ำนี่ แทงน้ำไม่มีไม่ได้ใช้ไม่ได้ต่อก็คือน้ำมันไม่ออกตัวอัสบับ เพราะเรื่องริสกีในเรื่องความเป็นความตายกิตอนาเปาะเรื่องมาตัวเหมือนกับก๊อกนั่นเลย แต่เบื้องหลังนั่นคือ อัลลอฮ์ผู้ที่ให้ริสกีกับเรา น้ำที่จะเข้ามาในก๊อกนั้นที่เปิดมาได้นั้น ข้างหลังไม่มีใครเห็นเหมือนกับโอ้ยกาปงตุมาโซกะดา นาเปาะเหมือนกับกิตอนาเปาะอัสบับเราเนี่ยเห็นอัสบับนี่ การเป็นการตายตายเพราะรถชนตายเพราะจมน้ำไม่ใช่ตายเพราะถึงอาญันอยู่ มาที่สัมปะอาญันอยู่คนคนหนึ่งจะไม่ตาย ครั้งหนึ่งที่ว่าคอลิดอิบนุวาลิด ไปเจอหน้ากับกองทัพ แล้วก็พวกเดโมนี้เอาดาบอาบยาพิษ Gapo, ยาจง นะ ยาพิษอาบที่ดาบ แล้วก็คอลิดก็เอาขวดยาพิษนั้นมาดื่ม ดื่มให้พวกฝ่ายศัตรูเห็นเลยว่า อัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้ตาย คอลิดบอกว่าคนคนหนึ่งจะไม่ตายถ้าไม่ถึงอาญัลอยู่ ก็คือยออ่านดุอานั่นแหละ บิสมิลลาฮิลลาซีลายะดุรุมะสมิชัย ฟิลอัรฎิละ ดุอา gapo? ดุอาที่ว่า gapo, hancur อะไร faedah, hancur ในเรื่องของโทษนะ ก็คอลิดก็ไม่ได้ตาย ทำให้พวกคนในพวกศัตรูนี่ไม่กล้าที่จะรบกับอิสลาม นั่นคืออยากจะบอกว่า ไม่ใช่ให้เราไปลองกินยาพิษ เอาtu sahabah. <laughs> Sahabah tu yo yakin, yo penuh hati yo ni. แม้กระทั่งยาพิษนี่ไม่สามารถที่จะทำร้ายร่างกายของเขาได้ ทำให้ฝ่ายศัตรูนี่ต้องไม่กล้าที่จะสู้รบ เพราะแค่คอลิดกินยาพิษให้ดูก็ไม่กล้าจะสู้แล้ว เหลือเนี่ย อีหม่านของเรานี่ทำอย่างไรว่า ไอ้หัวใจของเรานี่ yakin ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่ ดะวะห์นี่ฝึกเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก งานดะวะห์นี่ ตะฮรีกุลอีมาน เคลื่อนไหวอีหม่าน Gerak ime, nak wi ime kito ni yakin kepada Allah Subhanahu Wa Taala. เคลื่อนไหวอีหม่าน ก็อีหม่านนี่ของเรานี่มีอยู่แล้ว ถ้ามีใครบอกว่ามึงไม่อีหม่านนี่ มุ้ย โกรธเลยใช่ไหม คือจริงๆ แล้วอีหม่านมี แต่อีหม่านของเรานี่ อีหม่านมาลาอิกะฮ์นี่ขึ้นตลอด เพราะyo ni nyato yo, cerak yo, เห็นกุดเราะห์ เห็นการสร้างของอัลลอฮฺตะอาลาทุกอย่าง ตออัต ไม่มีคำว่าทรยศ แล้วก็ชัยฏอนนี่ yakin เหมือนกัน yo ni azab doh. Yo เห็นหมดแล้ว yo อัลลอฮฺตะอาลาตัดสิน yo เป็นชาวนรกแล้ว แต่ว่ามนุษย์นี่ อีหม่าน gapo ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง แต่ว่าอีหม่านยุคอาคิรซะมานนี่ไม่ใช่ขึ้นลงนะ เข้าแล้วก็ออก Masuk tubik. Nah, ที่ว่านบีบอกว่า อุมัตยุคหลังนี่ ใจความหะดีษบอกว่า บางทีนี่ตอนเช้านี่เป็นคนอีหม่าน แต่ว่าตอนเย็นนี่กุฟุร บางทีตอนเย็นนี่อีหม่าน แต่ตอนเช้านี่กุฟุร ก็คือสภาพอีหม่านอุมัตอาคิรซะมานนี่ yo panggil lipih บาง บอบบาง โดนอะไรก็ไม่ได้ โดนน้ำก็ไม่ได้ โดนไฟก็ไม่ได้ โดนอะไรไม่ได้สักอย่าง จนก็ไม่ได้ รวยก็ไม่ได้ ไปหมด พอรวยก็ไปเหมือนกันอีหม่าน พอจนก็ไม่ไหว พอsusah พอ sene gi lako, nok gi, nok tubik. Ni อีหม่าน umat akhir zaman. โดนน้ำ โดนน้ำนี่น่าจะเต็มมัสยิดนะ พอหลังจากน้ำท่วมก็แห้งกว่าเดิมอีก คือสภาพอีหม่าน Yo อีหม่านนี่ yo panggil อีหม่านนี่ halusi banyak. รายละเอียดของอีหม่านนี่ yo darajat yo ni banyak. ขั้นของ kito ni duk dale gapo? อีหม่านก็เรียกเชื่อ ขั้นของเรานี่ก็เรียกเชื่อเอง เชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง แต่ความยากินนั้น ความยากินนั้นอีกขั้นหนึ่ง อยากเห็นว่า อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ให้เป็นให้ตายอัลลอฮ์เป็นผู้ให้ริสกีดึงริสกี ก็เรียกยังมองไม่ทะลุเหมือนกับที่ว่าคนที่ไปซื้อก๊อกเมื่อกี้เราก็คือถ้าไม่ขายของ ไม่มี เงิน ถ้าไม่ทำนู่นถ้าไม่ทำนี่ไม่มีอาหารกินแต่จริงๆแล้ว ผู้ที่เลี้ยงผู้ที่ให้ริสกี คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ที่ให้ เป็นผู้ที่ให้ตายผู้ที่ให้ริสกีผู้ที่ให้เกียรติผู้ที่ให้ตกต่ำนั้นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเนี่ยอีหม่านนี่ทำอย่างไรว่าให้เราได้มีการใช้การพยายามนะที่ว่าทุกๆอาทิตย์ทำคัด ว่าอาทิตย์ละครั้งในหมู่บ้านของเราต้องการที่จะbuat muzakarah tentang iman, iman masuk dalam hati. Tak pandai dengar kutubah ittaqullah. เวลาวันศุกร์อิตตะกุลลอฮ์ ตกเต็บดูบาโจ tapi duk ittaqullah ส่วนมากหัวนี่ก้มต้องmasuk dalam telinga. ส่วนมากจะหลับ อิตตะกุลลอฮ์ส่วนมากอิตตะกุลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์ไม่ดังแต่ว่าส่วนมากมะมุมนี่ถ้าไปสังเกตดูนะส่วนมากหัวจะพับคอจะพับไม่ค่อยเข้าตัวเลย โดยนี่อีมานี่จะต้องมีการเคลื่อนไหว ไอ้นั้นให้แค่เวลาอาทิตย์ละครั้งวันศุกร์แต่ว่างานดะวะนี่ อุลามะไอตติบเรามาต้องการให้เรามีการเคลื่อนไหว ทำกัดหนึ่งกัดสองให้มีการประชุมให้มีการทำดะลิมต้องการให้เรา รายวันของเรานี่มันจะมีอามานรายวันของเรา ประชุมตะลิมแล้วก็ให้เวลาไปเยี่ยมเยียนโน่นนี่อามานรายวันถ้าเป็นระบบธุรกิจก็คือธุรกิจรายวันรายอาทิตย์รายเดือน ต้องการให้เงินเข้าคนที่มีธุรกิจนี้รายวัน ทำอะไรบ้างรายเดือนธุรกิจอะไรบ้างรายปี ให้เงินเข้าแต่อีมานของเรานี่ถ้าไม่มีการพยายามนี่มันมีแต่ออก คนทำธุรกิจ คนมีเงินเยอะแต่ถ้าหากว่าไม่มีการพยายามตัวโมดาไม่มีการหมุนเวียนเงินของเขานี่เงินมันยิ่งจ่ายยิ่งจ่ายยิ่งหมด อีมานของเราก็เหมือนถ้าหากว่าเรามีการ ไม่มีการให้เวลากับศาสนา มันมีสองทางเองไม่เข้าก็ออก เงินนี่ที่อยู่ในมือเรานี่ไม่เข้าก็ออก แต่ส่วนมากจะออก ถ้าไม่รักษาให้ดีได้เงินมาเป็นล้านแต่ใช้ไม่เป็นก็หมดแป๊บเดียว อีมานก็เหมือนวันนี้อุลามะวางตะติมาเราให้เราออกเดือนหนึ่ง3 วัน ออกเดือนหนึ่ง3 วันให้มีการตู้รายเดือน ปีหนึ่งออก40 วันรายปี โนจากออีเม แล้วก็อาทิตย์หนึ่งทำกัดหนึ่งกัดสองโนจากออีเม ถ้าว่าเราไม่ได้เดินในตามระบบนี้นี่อีมานada tapi iman kita ni dia panggil ถ้าเป็นกินน้ำร้อนกินน้ำชากินกาแฟนี่ไม่ได้กวน Dok suku jadi tawar tak sedap. ที่อุลามะวางตะติบให้เราต้องการให้อีหมานของเรานี่มัน พอมีการเคลื่อนไหวเหมือนกับ ช้อนติ้ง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 แกdengar sedap dah เวลาduk dalam makan kedai ten ting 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 sedap boleh-boleh dah. Hok kada buat sedap. Tapi ถ้าเราไม่กวนเนี่ยเดมเอามาตั้งไว้แล้วก็กิน duk suku susu แต่duk suku ต่างอยู่ต่างหาก tak sedap อีมานของเราก็เหมือนแต่ไม่มีการเคลื่อนไหวนี่ Bukan tak sedap jadi malah tawa nak buat amalan jadi banyak ke tinggal ก็เด็กทิ้งคำสั่งของอัลลอฮ์ส่วนมากนั่นเลยที่ว่าบาลอต่างๆที่เกิดขึ้นนี่ สาเหตุที่อัลลอฮ์ตะอาลาโกรธเรื่องอะไรโกรธที่ว่า มนุษย์ทิ้งคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันสำคัญกว่าคำสั่งใช้อีกคำสั่งห้ามเพราะว่าคนในยุคก่อนๆที่ว่าโดนบาลอต่างๆนี่สาเหตุมาจาก ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม ที่ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาสาปให้เป็นลิงสมัยนบีมูซา อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามไม่ให้จับปลาในวันเสาร์แต่พวกยอไป ยอชีดิก ไปกันไปนั่นไว้ก่อนอัลลอฮ์ตะอาลาสาปให้เป็นลิง สาเหตุไม่ ก็เรียกฝืนคำสั่งห้าม บาลอนะ แล้วก็โกงไอ้กะเนี่ยสมัยนบีชูอิบที่ว่าตวงตาช่างโกงอ่ะ อัลลอฮ์ตะอาลาให้ มีอากาศร้อนแล้วก็ใส่ที่ว่า นบีมาห้ามแล้วว่าอย่า ตวงการตวงอย่าตวงแบบโกง ตวงไม่ครบ ตวงตาช่างไม่ครบต้องโกงอยู่ อัลลอฮ์ตะอาลาก็เลย ให้ร้อนให้แห้งแล้งแล้วก็ผลสุดท้ายอัลลอฮ์ตะอาลาอาซับด้วยกับส่งความร้อนส่งผลไฟมา ทำลายล้างตั้งสาเหตุมาจาก อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามอะไรก็คือ ไม่ต่อในเรื่องของอัลลอฮ์ตะอาลาห้าม เหลือเนี่ยบลากูเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นด้วยกับน้ำมือของมนุษย์ น้ำมือของมนุษย์ มนุษย์ถ้าหากว่าทำอามันดีต่ออัลลอฮ์ตะอาลาปฏิบัติคำสั่งใช้ทิ้งคำสั่งห้ามอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะลงเราะห์มัตมาแต่ถ้าหากว่ามนุษย์ ทิ้งคำสั่ง ใช้แล้วก็ฝ่าฝืนคำสั่งห้ามนี้ อัลลอฮ์ตะอาลาเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาโกรธเมื่อไหร่ก็เกิดอัลลอฮ์ตะอาลาอุมุมบาลอนี่อุมุมโตคีโอที่ว่าครั้งหนึ่งไอชาถามว่ายารอซูลุลลอฮ์เวลาอัลลอฮ์ตะอาลาลงบาลอนี่ทั้งที่ว่าในหมู่ของพวกเขานี่มีคนดีอยู่ต้องโดนด้วยหรือนบีว่าโดนหมดไม่เกี่ยวจะเป็นคนดีคนไม่ดีแต่ว่าไม่มีการห้ามปรามเมื่อมีการทำความชั่วแพร่ขยายไม่มีการห้ามปรามอัลลอฮ์ตะอาลาเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาลงการลงโทษมานี่อัลลอฮ์ตะอาลาจะ โดนหมดเลยทั้งคนดีคนชั่วแต่ว่าอาคิเราะห์นี่อัลลอฮ์ตะอาลาจะแยก คนที่อีหม่านก็ไปอยู่กับกลุ่มคนที่อีหม่านคนที่ไม่อีหม่านอัลลอฮ์ตะอาลาจะแยกแต่ว่าสภาพที่ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาลงโทษลงบาลอนี่จะโดนกันทั้งหมดไม่ต้องคีย์ว่าโอเคทำความดีคนที่ทำความดีทำความชั่ว เหลือเนี่ยงานแล้วว่านี่งานชักชวนสู่ความดีและยับยั้งจากความชั่วฮิกมะห์ดูได้แล้วทุดอยาเลกัตอัสสลามุอะลัยกุม ไปบอกพี่น้องอัลลอฮ์ตะอาลาให้ความสำเร็จของมนุษย์อยู่ในศาสนา ที่มัสยิดมีการมุซาเราะห์เดี๋ยวบัลละหมาดมักริบร่วมกันแล้วก็มีการมุซาเราะห์ก็ทุชักชวนสู่ความดีแล้วก็เมื่อชักชวนสู่ความดีนี้ ก็คนได้ทำความดีแล้วความชั่วก็ไปอัตโนมัติ คนคนหนึ่งไม่มีเสื้อผ้านี่ เราเอาเสื้อผ้ามาให้เขาใส่นี่ ก็ต้องการแย่เนาะ ถ้าหากว่าเราไม่มีเสื้อผ้าให้เขาใส่ เราก็แก้ผ้าอยู่แบบนั้นเลย วันนี้ถ้าหากว่าเราไปชักชวนเขาสู่ความดีนี่ ก็ความชั่วมันก็จะไปอัตโนมัติเหมือนกับว่าเราเอาเสื้อไปให้เขาใส่ wi baju demo pakai jadi demo tok kan je. ก็คือการที่เราชักชวนสู่ความดีนี่ในงานดะวะห์นี่อัตโนมัติดอ จะห้ามปรามจากความชั่วโดยอัตโนมัติ ให้เขาไปใส่เสื้อเขาก็จะไม่แก้ผ้าแต่ถ้าว่าเราไม่มีเสื้อไม่ให้เสื้อผ้าเขาก็แก้ผ้าอยู่แบบนั้นเลยวันนี้ถ้าว่าเราไปชักชวนเขาสู่ความดีออกไปชักชวนออก3 วันชักชวนมาทำกัดชักชวนมามัสยิด ก็เมื่อคนคนหนึ่งรักษาละหมาด ความชั่วเขาก็ค่อยๆทิ้ง อัลเลาะห์ตะอาลาก็จะ สัญญาในละหมาดก็คือ ยับยั้งจากความชั่วและความเลวร้าย Tu duk dalam tu lah kau dah ในงานดะวะห์นี่ฮิกมะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เรามานี่ให้อุมัตอาคิรซามาน มาช่วยกันแบกรับความผิดชอบตรงนี้เพื่อที่จะให้หมู่บ้านของเรานี่เป็นหมู่บ้านที่ เมื่ออามานในหมู่บ้านของเราฮิดุบอามานเกิดขึ้นอัลเลาะห์ตะอาลาด้วยดารจาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในการคุ้มครองรักษาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ พอบาโลมารีทำไมถึงโดนกันหมด Kalau kira dengan talian cakaya นะ ฝั่งนี้อยู่คนเดียวแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นร้อยคนนี่ มันจะไปไหนจักรเยอะเขาดูไม้กีฬา ตาลีเขานู้ร้อยคนเขานี่โซเว ก็นไปนู่น ก็เหมือนกันวันนี้มาเสียเต็มบ้านในเมืองตากว่า คนทำความดีมัสยิดแต่ละมัสยิดอีดบคนมาละหมาดแต่ละวักตูกี่คนเอง Orang tu mari sute kampung ถ้า100ครอบครัวมามัสยิดแค่10คนนี่อีก90คนไม่มาก็เหมือนถ้าเล่นจักรเยอะก็ทะเลาะก็หนุ่มไว้ อะไร ก็เลยพออัลลอฮฺลงการลงโทษลงบาลอมา ต้องไปหนักฝั่งนู้นเลยฝั่งที่ว่าเขาจักรเยอะในเขามาเนาะเขาตู้ ถึงคนที่ว่าไม่ไหวเลยคนเดียวมันไม่ไหวเรื่องนี้ต้องมาช่วยกันแบกรับ ปากกะงานแต่ว่านี่เป็นงานที่ว่าไม่ใช่งานของคนคนหนึ่งคนใดไม่ใช่เป็นงานของใครคนหนึ่งแต่เป็นงานของอุมัตอาคิรซามาน อุมัตอาคิรซามานนี่นบีมูซานี่เคยขอไม่รู้กี่รอบแล้วขอยาอัลลอฮ์ เนาะjadiนบีอาคิรซามานอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่ามีแล้วมุฮัมมัดมุสตาฟาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งไว้แล้ว แต่อย่างนั้นขอเป็นอุมัต ระดับนบีมูซานี่นบีมูซานี่ถ้าเราไปเปิดในอัลกุรอานนี่30 ยุส 30 ยุสส่วนมากนี่นามอนบีมูซาจะมีทุกยุสเลย เพราะว่ายอเป็นอัลลอฮ์ตะอาลาให้เป็นเปรียบเสมือนฮีโร่ในอัลกุรอานแบบเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างเป็นประวัติตัวอย่างทั้งหมดจะมีชื่อนบีมูซาเยอะ ประวัตินบีมูซานี่จะเยอะที่สุด ระดับนบีมูซานี่อัลกุรอานทั้งเล่มนี่ชื่อยอนี่เยอะที่สุดในนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาให้ กับว่า ยอนี่อยากจะมาเป็นอุมัตอาคิรซามาน อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่ามีแล้วแต่งตั้งแล้วก็คือนี่พวกเรานี่แหละ ด้วยเนี่ยอุมัตอาคิรซามานนี่งานนี้เป็นงานศาสนานี่เป็นงานทุกๆอัมบิยะอัลลอฮ์ตะอาลาส่งมานี่ ยอบังเงอัมบิยะนี่ada mukjizat นะมุอญิซาตอัลลอฮ์ตะอาลาให้การช่วยเหลือแต่อุมัตอาคิรซามานนี่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ซอฮาบะห์เป็นตัวอย่างซอฮาบะห์นี่เป็นคนธรรมดาแต่ละมุอญิซาตtapiอัลลอฮ์ตะอาลาให้การนัสรอ กองทัพที่จะข้ามทะเลนี่ข้ามทะเลได้โดยที่ว่าไม่ต้องใช้เรือขี่ม้าผ่านไปเฉยเลย อันคือซอฮาบะห์ เป็นคนธรรมดาแบบเรานี่แหละแต่ว่าอีหม่านพวกเขายากินของพวกเขา <coughs> ไฟไหม้ที่มะดีนะห์ ไฟไหม้มานะ ไฟไหม้แล้วก็อุมัรสมัยอุมัรเป็นกอลิฟะห์ อยู่ในประวัติซอฮาบะห์อุมัรไปเรียกตามีมมาตามิมดารีนี่เป็นคนที่จุดไฟที่มะดีนะห์มัสยิดนบาวี คนแรกที่เอาไฟมาใช้หลังจากที่ว่านบีสร้างมัสยิดนบาวีปีที่8ตามิมดารีเป็นเอาไฟมาจุด ให้มีแสงสว่างในมัสยิดเพราะนบีแล้วซอฮาบะห์นี่ละหมาดอยู่กลางมืดอยู่ตั้งหลายปี วันที่ว่าในยุคนั้นนี่นบีไม่มีแล้วเป็นยุคอุมัรเป็นกอลิฟะห์ พอไฟไหม้มาที่เมืองมะดีนะห์นี่ อุมัรบอกว่าไปมุอาวิยะห์ช่วยไปตามตามิมมาหน่อยไอ้ช่วยไปไล่ไฟตามิมบอกว่าเฮ้ย ฉันไม่ใช่ระดับนั้นแต่พี่ อุมัรก็บอกว่าท่านไปแล้วก็อุมัรก็เดินตามหลัง พอเดินตามหลังปั๊บ ตามีมบอกว่าไฟเจ้ามาจากไหนก็กลับไปที่เดิม ใช้มือไม่ต้องใช้น้ำใช้อะไรตกลงเดินตามไฟไปอุมัรก็เดินตามหลังไปแล้วก็ตามีมเดินไปก็ไฟนั้นกลับไปที่เดิมของมัน แล้วก็คนรายงานประวัตินี้คนที่รายงานประวัตินี้บอกว่า ถ้าว่าฉันไม่เห็นด้วยกับตานี้ฉันก็ไม่เชื่อเหมือนกันก็คือยาเกนเลยเราก็เพิ่มยาเกนด้วยกับอินซอบะนี่ ใช้มือไล่ไฟกลับไปไม่ต้องหารถดับเพลิงไม่ต้องไปใช้น้ำ ตุพลังอีหม่านของคนในยุคซอฮาบะห์ แต่อีหม่านของเรานี่เดี๋ยวบางไงอีหม่านของเราจะมีถ้าไม่มีการพยายามนี่เข้าออกเข้าออกก็เลยด้วยนี่ไงงานแต่ว่านี่ต้องการให้เรานี่ทำยังไงว่าอิสติกอมะห์ buatแบบmana buat sikit tapi istiqamah ทุกๆเดือนออก3วันทุกๆปีคนที่ได้ออก3วันหลายๆครั้งแล้วก็คือเนียด ออกสัก40วัน อินชาอัลลอฮ์นะ แล้วก็คนที่ว่าได้ออก40วันหลายๆครั้งแล้วก็ในชีวิตหนึ่งได้ออกสัก4เดือน ครั้งหนึ่งได้ออกสัก4เดือนเขาเรียก1ใน10 คีโก อุลามะให้กับเรามานี่ก็คือ1ใน10อุมัตอาคิรซะมานนี่ทำ1ใน10นี้จะปลอดภัย จะปลอดใจจะปลอดภัยอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้ศาสนานี้เกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตของเราแล้วก็ทำยังไงว่าที่นี่นี่ hidup amalan dah hidup taklim hidup musyad ทำยังไงให้เรานำตัวเรามาอิสติกอมะห์ในอามันประจำวันอามันอาทิตย์แล้วก็อามันรายเดือนแล้วก็ ตะกาซาเหาะ <coughs> นอ นี่นอซัมปานี่ ปะบุเลเนี่ยเดี๋ยวรู้ปะบุเล เนียดก่อนในชีวิตนี้เราจะได้ออก4เดือนสักครั้งก่อนที่ว่าเราจะกลับไปอัลเลาะห์ตะอาลา แล้วก็40วันนี้ท่านยังมัดจะจัดยังมัด แต่นี่เนาะตุเบะปะลิโมtapi takin oh ya tak kata <laughs> รายการ
Takaza hok 40 ni kalau ni molek dia mau duk sibuk dengan.